เชื่อป่ะแกปีหน้านี้ในปีพ.ศ. 2568จะมีคนโดนสวมเขาเว้ย ป่ะทุกคนมันมีคนโดนสวมเขาจริงๆว่ะซึ่งเป็นเกณฑ์ของการที่ว่าความน่ากลัวคือไม่รู้ว่าผีเน่าลงขุหรือเปล่านะไม่รู้ว่าเราสวมเขาหรือเขาสวมเราเว้ยโดยเฉพาะพวกที่มีความสัมพันธ์แบบไอ้อะไรวะ friend with benefit อ่ะ จะเป็นแบบนี้เลยดังนั้นเราระมัดระวังกันหน่อยนะลัคนาราศีเหล่านี้ครับ ลัคนาราศีแรกครับคือลัคนาราศีสิงห์ครับลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมันประกอบไปด้วยในเรื่องของการที่ว่าเขาอะตั้งใจที่จะทำให้เกิดขึ้นว่าได้ว่าจะแบบว่าคือตั้งใจเลยรู้ไหมด้วยความที่เป็นลัคนาราศีสิงห์ใช่ไหมคิดว่าตัวเองเป็นเบอร์หนึ่งตลอดครับการที่ตัวเองเป็นเบอร์หนึ่งตลอดเนี่ยมันหมายถึงว่าอะไรว่ามันมีการเอาแต่ใจเหมือนราศีสิงห์อะมีความน่าเบื่อเพราะว่าความเอาแต่ใจเพราะรู้สึกว่ามันเรืองรองของอำนาจนี่แหละปัญญาอ่อนมากเลยสุดท้ายครับเขาแม่งไม่มีคนอื่นเว้ยเพราะว่ามึงจะเจ้ายศเจ้าอย่างไปไหนคนแบบมึงอะหาที่ไหนอะมันไม่ได้ทรีตไม่ได้ดูแลเขาเลยเว้ยแต่มึงตั้งใจอย่างเดียวเว้ยคือตั้งใจจะจิกกัดเขาและตั้งใจจะจับผิดเขาอย่างเดียวไม่มีใครทนโดนสวมเขาก่อนแน่นอนครับแล้วมาโวยวายว่าโดนสวมเขาแต่จริงๆแล้วครับผมจะบอกว่าคุณบูชาความรักมากครับคุณคลั่งรักครับคนราศีสิงห์แต่สุดท้ายครับเขาไม่เหลือเยื่อใยเลยเพราะความน่าเบื่อจากพลังงานเหล่านี้แหละนะครับผมปีหน้าเนี่ยคุกรุ่นมากเลยนะ ทั้งที่จริงๆมันดีมากด้วยนะมันจะดีเลยไหมเรามาระวังในช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปผมบอกเลยคนราศีสิงห์ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปลัคนาราศีสิงห์นะ ต่อมาครับคนที่มีลักษณะพิเศษเหมือนกันก็คือคนที่เกิดในราศีลัคนาราศีมังกรด้วยความที่ลัคนาราศีมังกรเนี่ยเป็นประเภทเป็นเขาเรียกว่าเป็นประเภทเหมือนคนที่เกิดในเดือนดินไอ้เกิดในจังหวะที่เป็นแบบจังหวะของดินนะฮะจังหวะของดินผสมไฟมันอีลุงตุงนางเขาเรียกว่าไฟเขาเรียกว่าทรายร้อนทรายร้อนเนี่ยแหละมันเกิดที่ทำให้บรรยากาศทุกอย่างของชีวิตคู่ร้อนรนไม่นิ่งนอนตัวคุณยังไม่แน่นอนเลยเผลอๆนะครับผมคุณยังคิดอยู่เลยว่าอันนี้จะดีจริงหรือเปล่าคุณไปหาหมอดูคุณยังถามอยู่เลยว่าคนนี้ใช่เนื้อคู่ฉันไหมคือคุณมีตั้งคำถามแบบนี้คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเว้ยคือจะดีไหมจะนิ่งไหมจะจัดการได้ไหมเกิดครับปัญหาทุกอย่างเกิดหมดเลยนะครับผม ผมก็เลยว่าใจเย็นนะโดนแน่นอนแต่โดยเฉพาะนะครับให้ระมัดระวังหน่อยผมตีว่าอยู่ที่ประมาณ 30-40% เนี่ยมีกลิ่นมากๆเลยนะสำหรับคนลัคนาราศีมังกร ต่อมาคนลัคนาราศีกันครับคนลัคนาราศีกันเนี่ยเป็นประเภทที่เรียกว่าจะโอกาสจะโดนสวมเขาเนี่ยจากความโง่คุยตรงๆเลยนะจากความโง่ล้วนๆโง่อะไรรู้ป่ะโง่ทำงานไปวันๆโง่ไม่ดูแลใครเลยโง่เพราะคิดว่าฉันทำทุกอย่างดีแล้วโดนสวมเขาก่อนเลยครับไม่โง่โง่แบบนี้น่าสงสารเขานะครับเปลี่ยนใหม่ครับเรามาตั้งสติมาทำให้ตัวเองอ่ะมีมูลค่ามีคุณค่านะครับกันดีกว่าแล้วคุณอ่ะจะเจอความรักที่ดีอย่างแน่นอนถ้ามันหลุดรอบนี้ไปคุณไม่ต้องรั้งเขากลับมาแล้วนะต่อมาครับสุดท้ายครับคือคนลัคนาราศีกรกฎครับคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเดินเหมือนปู เป๋ไปเป๋มาโยกไปโยกมาไม่มีอะไรนิ่งนอนทำได้อย่างเดียวคือกูคิดว่ากูแข็งแรงกูมีกล้ามกูจะบีบก็ตายจะขายก็รอดอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะคือคิดไปเองคนที่คิดไปเองแบบเนี้ยแม่งโดนสวมเขาก่อนเลยในปีหน้า60 40 40% โอกาสโดนเยอะนะครับผมดังนั้นระมัดระวังไว้หน่อยถ้าไม่อยากโดนแบบนี้นะตั้งสตินะครับทุกคนตั้งสตินะตั้งสติเลยนะอ่ะนะครับแนะนำครับให้ถวายหนูนะฮะให้ถวายหนูมุสิกะนะครับผมนะฮะให้กับองค์พระพิฆเนศครับแล้วบอกว่าในความรักนี้อย่าได้เจอคนไม่ดีอีกเลยนะครับถวายเป็นคู่นะครับผมถวายเป็นคู่ขอให้ได้เจอคู่ดีๆยังไงแล้วขอให้ทุกคนโชคดีถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะรบกวนนะครับฝากกดติดตามกดหัวใจนะฮะกด Subscribe มาด้วยนะและที่สำคัญเลยคอมเมนต์มาว่ากูจะเปลี่ยนแฟนไป